ได้ละเมนู ต้มเค็มหวาน นี่ก็ได้ละ ต้มยำใบมะขามอ่อน หรือแกงส้มก็ดี สวัสดีผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องนี้ก็เป็นจะเป็นช่องหากินแบบบ้านๆค่ะ เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ เพียบ นี่เลยค่ะ ปลาของพวกเราที่ดักได้ในวันนี้ ก็จะเป็นปลาตัวเล็กๆ ตัวไม่ใหญ่มากหรอกค่ะ เป็นปลาสร้อย บรรยากาศโดยรอบลำคลอง อากาศก็จะเริ่มเย็นขึ้นบ้างแล้วนะคะ ก็จะเป็นปลาซิวปลาสร้อยปลาหางแดง ติดเต็มตะข่ายเลยนะคะเนี่ย โอ้โห เนี่ย โอ้ ติดดีเนาะ สองปาก
สาม
อยู่ไหนอีกปากนะ อยู่นู้นละ ตะข่ายที่ติดดี ตะข่ายห่างติดตะโป ก็มาแนวหากินกับลอบค่ะ ดักก็เน้นที่ปูกับหอย ปูหน้านี้ มันมากๆเลย ก็จะมีกบติดมาด้วยสองตัววันนี้ ตัวดำปิดปี้เลย สงสัยโดนแดดเผามากไปเป้าไม่รู้นี่ ตัวดำ กบอยู่ในนาก็จะเป็นสภาพนี้แหละ ตัวดำๆ เดี๋ยวพออยู่ในน้ำใส สักพักตัวก็จะเริ่มเหลือง ติดตะปู ปูเนี่ยแลมแหละ หน้านี่กำลังมันเลย โอ้ย ติดอย่างละอันเลยกบมา
อืม
ว้าวจะตาย ตัวดำปี้จ้ะ
ก็
โอ้โห ตัวดำปี้เลยนะครับหน้านั้นนะ
อืม มีทักอีกมีอีกอยู่ครบแล้ว มาเนี่ย บ่เทนบ่แก้วให้เทนมันเอามาให้
รอบที่นำไปดักของวันที่สอง ก็จะได้เหมือนเดิม ปู หอย แล้วก็กบ แต่กบวันนี้จะตัวใหญ่เป็นพิเศษหน่อยค่ะ ได้ตัวเดียว
เป็นหนาวกัน เหมือนกันปะ
<laughs> เหมือนกันวะ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ ตัวนี้ตัวใหญ่ กบนากบนา มันมืดมืดจัง ตัวใหญ่เนาะ
อืม
กบนากบนา ก็คิดอยู่ว่าจะทำเมนูอะไรดีเนาะกับกบตัวนี้ ช้า สามสองวันสามตัว ส่วนปูนี้ก็จะ มีเมนูอยู่ในหัวแล้วค่ะ ก็จะแคะมันของเขาเอามาทำอ่องมันปู เป็นอะไรที่ชอบมากๆเลยนะอ่องมันปูเนี่ย มันก็จะเยอะมากเลยช่วงนี้ ลาไปด้วยภาพ ฝากคลิปนี้เอาไว้ดูเพลินๆ กดติดตาม กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ